ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับยายสิทแปดหลอดนะคะ พี่น้องคะหมู่ว่านนะคะยายสิทก็ได้เห็นอ่าบอสบอยซอแอนค่ะ เพิ่นได้ออกมาไลฟ์สดนะคะ พี่น้อง โอ้ยฟังแล้วศูนย์ค่ะ พี่น้องฟังแล้วศูนย์ค่ะ พี่น้องคะเพราะหยังค่ะ เพราะว่าได้มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งค่ะ พี่น้อง ได้ออกมาเว้าได้มาโพสต์ค่ะ พี่น้องคะประมาณว่าศิลปินกะแค่ขอทานป๊าดโถพี่น้องหันคิดได้จังสี่เจ้ามุมมองของเจ้าแบบนี้ติเจ้ามองว่าศิลปินคือขอทานข่อยถามเจ้าเนี่ยเจ้าอยู่ในกลุ่มนั้นเพื่ออีหยังคะเจ้าคือบ่ออกไปคันเจ้าบ่ได้เสพความสุขจากศิลปินน่ะ เออว่าข่อยฟังแล้วข่อยเว้าผิดเว้าถือแน่นอนเลยพี่น้องงานนี้เพราะว่าข่อยข่อยศูนย์พี่น้องคะยายสิทธิ์อยากจะบอกว่าศิลปินน่ะ เพิ่นบ่ได้แม่นขอทานเด้อค่ะ การที่เฮาซื้อบัตรเข้าไปเบิ่งไลฟ์ของเพิ่นเฮาก็ไปเสพเอาความสุขจากเพิ่นบ่แม่นบ่ค่ะแล้วก็บางเทื่อค่ะถ้ากำลังทรัพย์เฮาพอสิพอที่จะให้เป็นค่าตอบแทนกับศิลปินที่เพิ่นให้ความสุขเฮานี่แหมค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็ถือว่าเงินน่ะค่ะพี่น้องคือสิ่งแลกเปลี่ยนสำหรับยายสิทธิ์เด้อคันยายสิทธิ์ให้มาไล่หรือว่าให้หยังกับศิลปินที่เฮาชื่นชอบยายสิทธิ์ถือว่าเป็นการตอบแทนที่ศิลปินให้ความสุขกับเฮาค่ะพี่น้องป๊าดโถซึ่งเฮาให้ไปนั่นมันก็บ่ได้สร้างความเดือดร้อนอีหยังให้เฮาแหมค่ะเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปขายไร่ขายนาขายรถขายเรือเฮาเพื่อที่สิเอาเงินไปให้หมอลำแหมค่ะเฮามีส่ำใดเฮามีน้อยเฮาก็ให้ไปตามน้อยค่ะพี่น้องสำหรับผู้ที่เพิ่นให้เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนกำลังทรัพย์บ่คือกันค่ะพี่น้องผู้เพิ่นให้เป็นแสนเพิ่นก็มีกำลังทรัพย์ที่หลายกว่านั้นสำหรับซ้ำยายสิทธิ์มีกำลังหลักร้อยยายสิทธิ์ก็ให้หลักร้อยค่ะพี่น้องค่ะบ่บ่ได้เดือดร้อนค่ะยายสิทธิ์บ่ได้ไปหยิบไปยืมบ่ได้ไปขายไร่ขายนามาให้หมอลำค่ะพี่น้องค่ะถ้าเจ้าคิดได้ซ้ำซ้ำนั่นแม่นเจ้าเจ้าออกจากบ้านฮักเพิ่นไปค่ะพี่น้องเจ้าบ่ต้องมาอยู่ในบ้านฮักเพื่อที่สิมาเอามาเว้าแบบนี้ค่ะมันมันเป็นการซ้อให้เห็นเลยค่ะพี่น้องว่าเจ้าเป็นคนแบบใดเป็นความคิดที่โอ้ยรากหญ้ามากข่อยบ่ได้ว่าต่ำดอกข่อยว่ารากรากหญ้าซื่อๆค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าส่วนมากค่ะพี่น้องเจ้าเบิ่งศิลปินเด้อทุกวงค่ะทุกคณะค่ะพี่น้องค่ะที่เฮาไปนี่เฮาวิ่งไปหาเพิ่นนี่เพราะว่าเฮาต้องการความสุขกลับมาเด้ค่ะพี่น้องเฮาต้องการความสุขจากเพิ่นกลับมาค่ะพี่น้องค่ะแล้วจังที่ออกมาเว้านี่ค่ะพี่น้องเจาะจงเลยเด้อค่ะว่า บอยแอนเลยล่ะเอา ว่า แล้วถามแน่ว่า บอยกับแอนนะพี่น้องคะเพิ่นเป็นปีนี้ค่ะได้รับรางวัลสดๆร้อนๆค่ะ เทิง สองสามรางวัลเลยค่ะพี่น้องสำหรับบอยแอนนะคะยายสิก็ได้ทำข่าวไปแล้วของเมื่อวานนะคะ ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องเพิ่นเป็นศิลปินที่มีคุณภาพมากแล้วก็เป็นศิลปินที่ เอฟ ซี แล้วก็มีบ้านฮักที่เหนียวแน่นมาแต่ใดแต่ไรค่ะพี่น้อง ข่อยถามเจ้าเนี่ยว่าเจ้าอยู่ในบ้านฮักได้จังใดท่านเจ้าคิดได้แบบนี้ไหม ค่ะคนนี้แหละค่ะคนที่ว่านี่แหละค่ะพี่น้อง ได้ยินแล้วเมื่อวานนี่ยายสิได้ยินเพิ่นอ่าบอยแอนเพิ่นออกมาไลฟ์สดแล้วแต่มื้อวานค่ะพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดข่าวบ่ทันค่ะพี่น้องค่ะค่ะมื้อนี้พ่อยายสิกลับจาก ธุระมานี่ก็มานั่งเว้าข่าวแต่เช้าเลยค่ะพี่น้อง อยากให้คิดจักน้อยนะคะพี่น้องคะว่าศิลปิน เพิ่นกะ เป็นคนคือกันกับเฮานี่ล่ะ มีความรู้สึกคือกันค่ะพี่น้อง มีความรู้สึกคือกัน ค่ะบางเทื่อที่เพิ่นบ่ตอบโต้อีหยังกะ บ่อยากบ่อยากหัวซ่าค่ะบางเทื่อเพิ่นก็แบบว่าปล่อยวางเพราะว่าเพิ่น นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ กะอยากทำความเข้าใจจักหน่อยนะคะสำหรับการว่า อ่าเฮามอบ สินน้ำใจหรือว่าพวงมาลัยให้กับศิลปินนะคะค่ะอย่างเช่นในกลุ่มบ้านฮักของ เอ บี นะคะพี่น้องกะมันบ่แม่นเงินผู้หนึ่งผู้เดียวค่ะพี่น้อง ค่ะใน จุดที่ว่าบ้านฮักนี่ค่ะพี่น้องมันสิมี เอฟ ซี ที่ อ่าฮักแพงที่ชื่นชอบแอนบอยค่ะพี่น้องสิบคนยี่สิบคนสามสิบคนในกลุ่มนะคะเพิ่นก็มาร่วมตัวกันตั้งเป็นกลุ่มบ้านฮักค่ะพี่น้องแล้วสมมติว่าผู้ใดมีร้อยหนึ่งสองร้อยสามร้อยห้าร้อยพันหนึ่งสองพัน นะคะพี่น้องเพิ่นก็ไปร่วมกันแต่ว่าเวลามอบให้อ่ากับศิลปิน กะไปมอบแค่ผู้เดียวหรือเฮ็ดเป็นพวงมาลัยพวงใหญ่ๆพวงเดียวค่ะพี่น้อง ที่อ่ะที่ กลุ่ม เอฟ ซี ที่เพิ่นร่วมใจกันไปมอบ ให้กับศิลปินน่ะนั่นล่ะค่ะพี่น้องหรือว่าจังใดเจ้าก็แฝงตัวอยู่ในกลุ่มของบ้านฮัก เอ บี นี่เป็นปีแล้วเด้ค่ะเป็นปีแล้วแต่ว่าก็เพิ่งจะมี ประเด็นมีกระแสขึ้นมานะคะพี่น้องก็อยากให้ทำความเข้าใจนิดนึงค่ะพี่น้องคือศิลปิน เพิ่นบ่แม่นขอทานค่ะพี่น้องคนที่ให้เพิ่นก็ให้ด้วยใจค่ะ ให้ด้วยว่าเฮาเฮาไปเสพความสุขจากเพิ่นมาไหมคะพี่น้องก็ตอบแทนกันไป เพิ่นก็ตอบแทนความสุขเฮามาเฮาก็ตอบแทนโดยการว่าเออเล็กๆน้อยๆตามกำลังศรัทธาตามกำลังที่เฮามีที่เฮาสิให้เพิ่นนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะนั่นล่ะถ้าเจ้าบ่ชอบบ่ชื่นชอบหรือว่าบ่ enjoy กับ ตรงนี้แล้วก็ดีดตัวเจ้าของออกจากกลุ่มไปเลยค่ะพี่น้อง ดีดตัวเจ้าของออกจากกลุ่มบ้านฮักไปเลยค่ะบ่ต้องมาแฝงตัวอยู่เพื่อสิมา อ่าทำให้ เจ้าเฮ็ดแบบนี้น่ะมันบั่นทอนสุขภาพจิตของศิลปิน บ่ว่าเฉพาะศิลปินค่ะจั่ง เอฟ ซี ยังจั่งพวกเฮาจั่งซี้ค่ะก็เห็นเห็นแล้วก็ยังเป็นแบบรู้สึกบ่สบายใจอะค่ะพี่น้อง ค่ะนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะก็อยากฝาก ไปถึงนะคะสำหรับ คนใดที่คิดว่าเจ้าของชื่นชอบศิลปินแล้วก็ฮักศิลปินนะคะพี่น้องให้มองว่าศิลปินเพิ่นเป็นผู้ให้ความสุขเฮานะคะเฮาเป็นผู้เสพความสุขจากเพิ่นค่ะก็อยากให้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะสิ่งที่อ่า เอฟ ซี ตอบแทนศิลปินนั่นก็คือแบบว่า อ่า ความคิดที่ให้นะคะสำหรับยายสิทธิ์นะคิดว่าเฮาได้ความสุขจากเพิ่นมาก็ตอบแทนตรงนั้นไปเฮาก็มีความสุขค่ะพี่น้องฝากไปถึง คนที่คิดบ่ได้นะคะพี่น้องคะกะถ้าคิดอยู่แบบนี้นะคะกะให้ดีดโตออกจากกลุ่มบ้านฮักไปเด้อค่ะมันทำให้ผู้อื่นเสียสุขภาพจิตนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ